อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะค่ะพี่น้องวันนี้ก็อัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะอัปเดตอาการก็ดีขึ้นหลายแล้วค่ะพี่น้องก็ดีขึ้นหลายแห้งนะคะตาก็เริ่มรอยช้ำก็เริ่มจางลงแล้วนะคะดังก็เริ่ม โอ้มือสั่นดังก็เริ่ม เซาเจ็บแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังเป็นมันก็ยังทาครีมทาหยังมันนะคะก็จะหน้าสดวันนี้ประมาณจักมื้อแล้ววะ13 14 15 16
มีปลากระป๋องอยู่ใส่ที่น้ำมัน
16 วันนี้วันที่16 17 18 หน้าสดมาจะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะพี่น้องครีมบ่ได้ทาเลยนะคะ
ใคร บอก
อันหน้านี่ก็บ่ได้ล้างนะคะแต่ว่า
กิน
เอาสำลีกับน้ำเกลือเช็ดๆนะคะกลัวมันแบบว่าถึกน้ำแล้วแบบย้านเป็นแผลเปื่อยจั่งซี้เพราะตรงนี้มันเป็นแผลนะทุกคนนี่นะคะตรงนี้มันเป็นแผล ตาก็เริ่มจางลงแล้วนะขอบตาตัวเล็กเริ่มจางลงมากเลยนะคะทุกคน แต่เหลือตัดไหมนะคะตัวเล็กก็จะไปตัดไหมแต่ว่าก็บ่ทันมีเวลาว่างไปนะคะถ้าบ่ได้ตัดก็ต้องหาแนวมาปิดไว้นะคะก่อนจะแต่งหน้าเพื่อบ่ให้มันอักเสบนะคะแต่ว่าแผลมันอะแห้งแล้วนี่นะคะทุกคน
เจียว
แผลอยู่หลังคือแห้งแล้วนะคะตกเกล็ดแล้วนะคะเพราะว่าก็ ตัวก็ใช้ โอ้ เพราะว่าตัวเล็กก็ใส่ น้ำเกลือล้างแล้วก็แอลกอฮอล์แล้วก็ยาเหลืองนะคะ
ฮะ
มือตัวเล็กก็แห้งแล้วนะคะมือตัวเล็กแต่ขาก็ยังช้ำอยู่นะคะ
แค่นั้นสิ
ขาก็ยังช้ำอยู่แต่ว่าก็ยังมีอาการปวดเหมือนเดิมนะคะปวดหัวเข่าเพราะว่าบ่ค่อยได้ย่างไปไสนะคะมีหลายคนถามว่า ในไลฟ์สดของแม่นานานะคะว่าตัวเล็กคือบ่ไปเลาะไปเที่ยวที่อื่นบ้างปกติถ้าตัวเล็ก บ่เจ็บร่างกายตัวเล็กก็อยากไปนะคะก็อยากไปนะคะแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่า ตัวเองร่างกายตัวเองก็ต้องดูด้วยว่าร่างกายของพร้อมบ่นะคะก็เลยนอนพักอยู่บ้านพักดีกว่านะคะคือ นอนพักอยู่บ้านพักดีกว่าให้ร่างกายเจ้าของแข็งแรงจั่งซี้แหมพี่น้องแข็งแรงแล้วก็จั่งสิแบบว่าไปเลาะนำหมู่จั่งซี้นะ มื้อนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ ติดตามเพื่อนเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ามื้อนี้ บอสนะคะบอสใหญ่แพรพราวนะคะพี่แพรพราวนะคะ รับเชิญอยู่ร้านอีสาน ลำซิ่งนะคะ แม่นบ่อีสานลำซิ่งแม่นบ่
กินได้อยู่บ่
นะคะแต่ก็
มันแดงยังไม่สม
ไปติดตามเหมือนเดิมนะคะไปติดตามเพื่อนเดิม
มันบ่เหลือง
หมู่ก็ไปเต้นนะคะแต่เขาก็สิไปเบิ่งหมู่นะคะแต่อันดับแรกนะคะเราสิไปสัมภาษณ์พี่แพรรี่นะคะว่าพี่แพรรี่นี่
มันแดงที่อ้อพอตีเกี้ล่ะ กินอยู่บ่ กระป๋องบ่
เป็นอิหยังนะคะมีบทบาทเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเล็กด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กนำเด้อค่ะ เราสิไปเบิ่งนะคะว่า เป็นเทื่อแรกเด้อที่ตัวเล็กสัมภาษณ์พี่แพรรี่นะคะปกติไปนำกันนี่บ่คิดสิถ่ายรูปบ่คิดสิสัมภาษณ์นะคะแต่เว้ากันปกตินะคะโอเคค่ะพี่น้องเราสิไปเบิ่งว่าพี่แพรรี่สิ ว่าจั่งใดนะคะไปเลยค่ะเฮ็ดอิหยังน่ะ
กูไปยัง
ก็เฮ็ดอิหยังน่ะอีวิน อ้าย
บอถ้าเปิดสร้างรายได้เพิ่งจะเปิดสร้างรายได้ได้ ก็เลยรออาบน้ำ
เอา
หาโทรศัพท์อยู่ให้อวตารเปิดให้เพราะว่ายังบ่เป็น
ใครก่อน
ปึกได้เรื่องโซเชียลดิคืออย่างเมื่อวานให้ใส่ F4 F เป็นเฮ็ดบ่เป็น
ถ่ายเร็วๆลงเลย
อีหลีเฮ็ดบ่เป็นอีหลี
เออลงเลี้ยวๆโหลดไปก็ลงเลี้ยวๆกันนะ
ไปตัดตรงตัดต่อมันวุ่นวายอีหลีมันยากอีหลีเด้คลิปหนึ่งกว่าจะเป็นคลิปให้เราดูลางบางคนก็ไปตัดต่อเป็นนั่นเป็นนี่แบบใส่เสียงเอฟเฟกต์แบบเสียงนกเสียงกากู้กี้กู้กี้สินั่นน่ะมันลำบากพี่น้องเอ้ยลงแล้วก็อย่าด่าอย่าว่าอย่าว่าจังซั่นจังซี่เพิ่นถอมันลำบากกว่าเพิ่นสิลงได้แต่ละคลิปแต่ละอย่างเด้อพี่น้องเด้อด่ามึงด่ามาก็อย่าวางซั่นซี่แต่ว่าผู้ใดด่ามาก็น่าจิตต่างกันแล้วแต่พี่น้องสิคิดเอานะคะ เมื่อย
ก็ว่าอยู่บอกแบบว่าหายใจเอาได้ยินข่าวว่ามึงได้เป็นอันรับเชิญบ่
ศิลปินรับเชิญสาวสวย
เป็นหยัง
เป็นหมอแคนคือเก่านะ ผู้ใด สนใจอยากให้ทิปหน้าเวทีก็
นี่นี่โหลดดิ
ให้ได้นะครับพันแก้วมากขันยานข่อยเมาเนี่ยก็ สักใบลอยเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นมีแห้งแขนให้ยกขึ้นแน่เด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดมาบ่ได้แต่ว่าไปเที่ยวผับมาบ่ได้อายุบ่ถึงสิ มีแอปเคแบ่งแน่นอนข่อยเสื้อเจ้าว่าเจ้าต้องมีโอนมา
คลิปนี้เขาลงมือฮื้อ
เออ
คลิปนี้เขาลงมือฮื้อ
เมื่อข่อยก็เอามือฮื้อ
เออย้อนหลัง
ย้อนหลังย้อนหน้าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินข่าวว่าอันได้รับ
เอามาข่าวหลายแท้
เอาได้รับบทบาทไปว่ามันตีว่า
เอาที่อยู่ บ้านเจ้าหรือที่เอาที่อยู่บอด
บัตรพักเลย
เอาฝากไปบ่
บ้านในสัมผัสอัน
86 หมู่2 เลยเนาะ
ข้อสุกไปอยู่
86หมู่2เลยเนาะ
โอ้ยแบบสั้นนะพี่น้องเอ้ยข่อยบ่เคยเป็นจักเทื่อเด้อพี่น้อง
บอก
ไม่ตะกี้ข่อยบ่ได้มักเรื่องเต้นเรื่องข่อยบ่ได้มักเรื่องเป็นนักร้องบ่ได้มักเรื่องเป็นโฆษกบ่ได้มักเรื่องเป็นตลกมักแค่เต้นซื่อๆที่มาอยู่น่ะ ก็เลยได้เป็นตลก
อันได้ยิน
ก็เป็นครั้งแรกที่มันได้จับไมค์อยู่เนี่ยเป็นตลกก็ได้จับไมค์
บอกแอปแม่แล้วก็กินพร้อมบอกเขาว่า
กรีดว่าอันเชิญครับสิกันข้ามไมค์อ้ายสินะ
เจ้าเชื่อปะ
เทิงถือไม้เทิงมือหนึ่งจับมืออีนุชไว้สิสั้นน่ะนะ
ย้ำข่อยไล่สดนะเจ้าห้องข้างนอกจริงอยู่ดูลำโพงมันอ่วมเนี่ยแต่ข่อยใส่หูฟังได้ยินเบิดเลยข้างหลัง
ได้ยินได้ยิน
บอกได้ก็ห้องวันนั้นบอกอัน
ซุ่มหาเครื่องแหงแซวแซวอยู่กว่าตลาดสดยังมัน ย่างกูบอกไม่
เอาเขาบ่เคยเห็นอายเป็นจังสันเนาะเออ
สวัสดีครับ อู้ยพัทยาน
อย่าเราจะหวง
เขียวเอ้ยมาสัมผัสกันครับแข
เอาเธอแหลกได้นี่สัมผัสไอวินนี่เธอแหลกได้นี่บ่คิดว่าสิสัมผัสได้นี่
เอาตะกี้มึงคิดยังอยู่
ก็ไม่ได้คิดหยัง
มันคือเหมือนคือคิดมากสิสัมผัสก่อน
เอาเด็กตำแหน่งใหม่เนาะ
แล้วรหัสไปรษณีย์อำเภอเขาอย่าง
โคศกเนาะเป็นโคศกก็ต้องสัมผัสเป็นธรรมดาตัว
35120
มึงอันพี่น้องลืมหอดเสื้อผ้า
เปิดไล่
เลขโทรศัพท์เนี่ย
เราลืมหอดเสื้อผ้าโหลด
0644 122
อัน
094
ทักแชทไปเพิ่นว่าอันอย่าบอกเพิ่นว่ากูสวนมาสั่น
อย่าบอกว่าหนาเด้อว่าหนาสิหายฉันว่าทักไปหานุชจี
เฮ้ยกูบอกทันทีเลย
บ่แมนเตรียมไว้เดี๋ยวนี้เป็นยังไงกับว่าเสี่ยวยังอีกบ่เพลี่แต่ท่านเอื้อยล็อกห้องเด้เพิ่นว่าเออยายเดี๋ยวฉันล็อกเองหรอกของฉันหลายอยู่เพิ่นว่าบ่ได้เอาไป บัดนี้ก็ย่างขึ้นรถตู้เวอร์เวอร์เวอร์ไปด่าอีตาได้ว่าอีตาลืมเกือบเต็นเออด่าแล้วว่าอีตาลืมเกือบเต็นก็ด่าแล้วก็ขึ้นรถตู้ออกมา มาฮอดสุวรรณภูมิแบบประมาณเกือบ200โล
อ่ะ รออีกมือสองมือแล้วก่อน
เกือบ200โล ลงปั๊มแล้วขึ้นมาทั้งรถกำลังฟังเพลงใส่ส่งยีนไปเนาะ
กินดี
แล้วอึดอัดแท้หาส่งขาสั่นมาเปลี่ยนก่อนนะ
กินอย่างนะ
สัวสิฮอดโคราชฉันว่า ฮึดขึ้นมาเอ้า ลืมเอากระเป๋าขึ้นรถ ทักหาอยู่เลยโนด อย่าปากเด้อ อันกูลืมเอากระเป๋าเสื้อผ้ามานำอย่าปากเด้อหัวหน้าสิได้ยิน อีห่านี่ปล่อยหัวหน้าฟัง อีสากแม่มอดนี่
อีสานหมด
เพื่อนซัว
อันนี้คือเบิ่งรถแต่งตัวแบบชิว
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยใส่บ็อกเซอร์จ้าเถื่อแล้วพี่น้องก็ได้ซื้อได้สิเป็นใส่บ็อกเซอร์เนี่ยนะ
อีสนเนาะ
แล้วก็บ็อกเซอร์ตัวนี้สามมือแล้วก็ใช่ไหม
มันผสมแล้วมันกุยซื่อๆตรงนี้มึงเป็นบ้าบ่ฮะกับบ้าว่านนี่
โอเคค่ะพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศคนเราสิไปแต่งตัวแล้วเราสิไปหาอาบน้ำแล้วแล้วก็จะเห็นแล้ว
ไปอาบน้ำสงดูก่อน
จังดู
โอเคค่ะพี่น้องเราก็ไป งานมาแล้วนะคะทุกคนเราก็ไปงานมาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพักแล้วนะคะอาจจะเงียบๆนิดนึงเพราะว่ามูกับบ้านเนมานะคะแต่ตัวเล็กมาก่อนเพราะไปกับบอร์ดนะคะ โอเคค่ะฝากไว้สำหรับนะคะนี่ก็คือบรรยากาศนะคะการไปงานที่บริเตน2งานแล้วนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กชาแนลนะคะไปค่ะบ๊ายบาย